ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนนะคะ พบกับกะลิซซี่ดวงนะคะ เช้านี้ก็เป็นสาวเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชา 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 โอ้ย ไก่ก็ไปกินกะมาแล้ว ชา ชา โอ้ย วันนี้จะเอาวัวลงมาผูกกินหญ้าอยู่ท่งนาพี่แหละพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เปลี่ยนข้าวแล้วเมื่อวาน แต่วันนี้นางหลาบนะคะ เสียออกเทอละโตค่ะ มื้อหน้าบ่ไหวปล่อยแล้วก็แล่น ก่อนอื่นต้องนางหล่อล่าก่อน โอ้ย เมื่อคืนนี้จะมาหลับยากหลับซาแท้ค่ะ ขยันผิดปกติแล้วก็เลยแบบ นอนตี 1 ว่ะ ตายแล้ว เฮ็ดอะไรก็บ่หลับ ย้อนข้าจะไปเบิ่งอันเจ๊นางค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะมาเว้ากันค่ะ เอาวัวไปผูกก่อนตอนนี้ ว่าอะไรก็คันแขวนำลาว สิว่าอะไรซะน้อยๆก็ฮู้จักกินกาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สันละเมื่อยนำโลดแค่นั้นนี่นะ น้อยๆก็กินกาแล้ว นางกินบ่เลือกอีหลี นางกินทุกอย่างเลย ต้องเอา ค่อยเอาออกทีละโตพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือม่วนกันเห็นบ่ สู้กูเต้นนำแน่สู้ อ๋อ นางเมื่อย พี่น้อง เอางัวมาผูกยังคือมาเมื่อยแบบนี้บ่ โอ้ย ฮ้อนเด้ ใส่มาตายยังบ่นมนี่บ่ มาถงมาทานะคะ เมื่อยยังคะ เมื่อยด้วยงัวน้อยสองตัวนี่แหละค่ะ เอาไปผูกไว้ ใจกะสิลาดสิขูด โอ้ หายใจลึกๆ โอ้ย ใจดีแล้ว นี่ไง นี่ละเก็บนมก่อนค่ะ ใส่ลงมาตายบ่คะ โอ้ย บ่มี มันกะยัดอีหยังใส่เนาะ อีหลีสิ เก็บไว้ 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 จอแบนๆ นั่นนี่แหละ มาหาเลี้ยงงัวยังเห็นมีนม แล้วเบิ่งไปดึงงัวจนนมหลุด ฮ้อน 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 มืดครับพี่น้องเอ้ย มืดครึ้ม แต่ไม่มีฝน แล้วอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เอาออกแต่คอก เท้าดำทมิฬ ดีวันศุกร์นะคะ วันที่ 9 นะคะ วันนี้วันดีค่ะ อีซี่เอาวัวลงมาผูกทุ่งนานะคะ ฝนสิตกลงมาก็ตกลงแล้วเด้อ ฉันบ่เอาเข้าฮ่มดอก บ่ตายดอกค่ะ กินหญ้าตากฝนนี่แหละ โอ้ย พอแล้วก็ยังอยากนอนอยู่พี่น้องเอ้ย นอนตี 1 พัดตื่นอัน 7 โมงเช้า นอนบ่หลับค่ะ ค่ะ แต่มาจริงจังกับเจ๊นางพอใจเรื่องปล้นร้านทงร้านทองอะไรพี่น้องคะ อุ๊ย ว่าแล้วมันก็เป็นตาเหลือใจเนาะ ตาเหลือใจนะคะ โจรนี่ปล้นมาละสี่ครั้งนะคะ ค่ะ สี่ครั้งค่ะ คือลอยนวลมาได้จังใดคะ มันเกิดอีหยังขึ้นคะ โจรนี่เป็นผู้ใดนะคะ แต่มันก็หล่อนะคะ โจรห้านะ โจรกับโจร 54 นะคะ โจร 54 ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู หลายผู้หลายคนก็อาจสิเห็นแล้วค่ะ เพราะว่าคันผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดเจ๊นางพอใจเนาะ คือว่าโจรปล้นร้านทองเจ๊นาง สาขาเวียงจันทน์นะพี่น้องเอ้ย มันกะโพดกะเหลือนะคะ ที่สูนไปกว่าหั้นบ่แม่นหยังดอกค่ะ คือว่าโจรก่อเหตุมาแล้วสี่ครั้ง และคือยังลอยหน้าลอยตาเลาะหาปล้นอยู่คือเก่าหั้นนะคะ เพราะอะไรคะ อ๋อ บ้านเมืองน่ะมีอยู่บ่คะ กฎมงกฎหมาย อยากถามว่าจังซั่นแหละเนาะ มันเป็นตาสูนนำเจ๊นางอีหลีเด้อพี่น้อง เจ้ศรีนี่ผู้หนึ่งล่ะค่ะ ที่แบบมักนะคะ มักในคำด่าของเจ๊นางนี่ค่ะ คันนางศรีก็จะบอกว่า ปล่อยคือเจ๊นางนี่ผิดไผบ่คะ เห็นไหม ขอเว้าอีกนะคะ เป็นตาคันแข้วอีหลีเหรอ เฮ้ย มันโพดมันโพ แล้วก็มานอนคิด โอ้ย กูสิพ้อเบาะแสทางใด กูสิไปเฮ็ดแนวใดเด้ กูสิได้เบาะแสมัน แล้วกูสิจับมันได้ แล้วกูก็สิได้คำ 54 บาท <laughs> ก็สิได้เงิน 100 ล้านนะคะ นางก็คิดหลาย เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับตี 1 ซะดีดอก <laughs> นางคิดนำโจรกับปานนั่นนะคะ โจรก็คือหน้าตาดีแท้ ค่ะ สมมุติว่าจับได้แล้วกูสิใจดำกับมันลงบ่หนาพี่น้อง บักโจร 500 สมมาปล้นสวาทกูในมื้อวานนี่ กูไปป่าหน่อไม้ใส่ชุดพร้อมนอนขนาดนั้น มึงก็บ่มาปล้นกูเนาะ <laughs> โอ้ย นะคะ ถ้าใครจับได้นะคะ ค่าหัว 100 ล้านนะคะ 100 ล้านกีบนะคะ แล้วก็พร้อมคำ 54 บาท เจ๊นางยกให้เลยค่ะ มึงบ่ผ่านมาทางนี้แน่บ่ บักโจร มึงหนีมาแล้ว มึงบ่มาเป็นลมใส่แถวนี้แน่บ่คะ กูสิจับมึงยัดเข้าคอกงัวไว้นี่ ขังไว้ แล้วก็สิโทรหาเจ๊นางโลดค่ะ เพราะว่านี่อันฮ้านคำเพิ่นสาขาปากซ่องนี่ก็มีนะคะ อ้อ เซโน ปากซ่อง เวียงจันทน์ ปากเซ อาจสิมีบ่ฮู้จังใดก็บ่ฮู้นะคะ มาฟังอันเจ๊เพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืนแล้ว โอ้ย สละมัก เนี่ย บักโจรห้าละ บักโจร 54 บักโจร 54 โอ้ย เห็นอยู่บ่คะ เอาแสงขึ้นอีกสักก่อน หลายผู้หลายคนก็อาจสิเห็นแล้วล่ะเนาะ ข่าวโด่งดังออกขนาดนั้นนะคะ เบิ่งแน่สุขุ 54 หรือ 56 คะ ส่ำนี่นะ ทั้งหล่อ และก็หาเงินเก่ง หาเงินได้มื้อละเป็นล้านๆ หาไสได้ผัวดีๆ ส่ำนี้เนาะ สูผู้ใดสิได้เป็นมึงเป็นลูกเป็นผัวบ่ ปอบมึง ฮะ ง้างทางใจเด้ เพิ่นว่าอัน เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้ว สิให้เฮาอาศัยไผเพิ่งไผ อาศัยพ่ออาศัยแม่บ่ อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ <laughs> อาศัยผีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายบ่ เจ๊นางเพิ่นว่าเนาะ โอ้ คันว่ามันเพิ่งเกิด มันเฮาก็ก่อเหตุครั้งแรก ก็คือสิบ่สูนขนาดนี้อะนะ แบบว่าพี่น้อง อันนี้มันสี่ครั้งแล้วค่ะ เฮ็ดอีหยังอยู่คะ มีไว้เพื่ออีหยังคะ เจ้าหน้าที่อยากว่า คือเจ๊นางถามนั่นแหละ นางสีก็อยากถามคือกัน เอ้า เอ้า มื้อนี้สิได้กินงัวค่ะ นางว่าท่านลืมเสือกเรื่องของเรื่องนะคะ นางสดิ้ง สดิ้งสมซื่อเหลือเกิน เอ้า มึงถ่าเตรียมมาคั่วงัวโลดนั่น มันอยากผูก แก้หัวมันหยัง ผูกให้มันลืมเสือก ปานกูทุกข์ แต่ก็ ฮะ บ่ เฮาก็ผูกคอมื้อวานนี่แหละก็ดีดดิ้ง มันยังน้อยนี่แหละ ผูกคอมันนั่นแหละ ยาหัวปอดมันน่ะนะ มันก็ลิงชิ้นเองของมัน อะ กูนี่เกือบตาย เดี๋ยวกูดึงมันนี่เกือบตาย <laughs> บ่ได้หายแล้ว กูดึงแล้วกูเมื่อย เฮ้ย มันบ่มา มันก็หมูบอยู่จังซั่นแล้วน่ะ มันบ่ทันลืมเสือกว่า แล้วก็จักว่าฮอดไสแล้ว อีห่านี่ก็จะเป็นมึงมาขับ เย็นเด้พี่น้องเอ้ย อยากถามไปคือกันนั่นแหละค่ะว่า บ้านเมืองเฮามันมีกฎหมายอยู่บ่คะ เจ้าหน้าที่น่ะเฮ็ดหยังอยู่ อ๋อ ฮู้แล้วว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นบ่มีเวลาไปจับไอ้โจรปล้นร้านทอง บ่ได้สำคัญอีหยังดอกเจ๊นางข้อยว่า เนาะ พุ้น ไปจับน้ำท่อม พุ้น พวกกินน้ำท่อมเนี่ยเขาจับดีดี เออ พวกกินน้ำท่อมนี่โทษร้ายแรงเด้อ อย่าไปหากิน ไอ้พวกปล้นนี่ปล้นไปโลด ร้านคงร้านคำเนี่ยมันสิได้เงินนั่น กินน้ำท่อมเสียสุขภาพค่ะ ไล่จับโลด เอ้า ข้อยฮู้แล้วว่าเป็นหยังเขาจังบ่จับโจรนั่นขี้ลักนี่ให้นี่ เนาะ เจ๊นางข้อยว่านะ เพิ่นคาไปปราบท่อมอยู่ตอนนี้นั่น เพราะว่าท่อมระบาดแฮง เออ ม่วนบ่คักบ่คะ บ้านอื่นเมืองเพิ่นเขากินทั่วบ้านทั่วเมืองถือกฎมงกฎหมาย บ้านเพิ่นผิดกฎหมายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่านางสีเลิกแล้วเด้อ บ่ได้กินแล้ว เลิกแล้ว เออ ข้อยก็ทำตามมัน เจ้าหน้าที่เพิ่นสั่งมาอยู่เด้อค่ะ บ่กิน ข้อยบ่กินแล้วเด้อ <laughs> หัวร่วมหัวม่วนเด้อ เว้ย อย่าว่าได้ว่าส่ำนี้ก็สิมาเมี้ยนคอข้อย ก็สิยอม คือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นว่าก็สิบ่ให้เว้าให้ว่าอีหยังอีหลีหรอ ผู้ใดเป็นผู้อันตั้งกฎหมายขึ้นมาก็อยากฮู้อยู่ค่ะ โจรขี้ลักงัดแงะนี่โทษมันคือบ่ฮ้ายแฮง แต่คันนางสีเป็นผู้ร่างกฎหมายขึ้นมานี่นะ พวกขี้ลักนี่นะคะ จับได้เทื่อหนึ่งก็สิตัดนิ้วมันนิ้วหนึ่งค่ะ บ่ตัดหลาย ตัดเอาเทื่อละหน่อยค่ะ ตัดเอานิ้วหนึ่งซะก่อนค่ะ 10 เทื่อก็ 10 นิ้ว อ่ะ ตัดมันหมด กุดมันเบิดน่ะ ตัดเข้า ตัดเข้า มันเป็นอะไร มันบ่มีทางทำมาหาสแต็กเลย มันเป็นอะไร สั่ง อันนี้บ่เป็นหยัง จับไปแล้ว บ่ได้พอเท่าไหร่ ปล่อยให้มันออกมาหาลักอีกแหละ เอื้อนเมืองอยู่ค่ะ แถวเมืองสองคอนนี่ก็บ่ได้อึดย่อเลย แล้วก็เอฟซีก็มีแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ เบิ่งข้อย คนลาวนี่บ่เกิน 20 คนดอกเนาะ คันได้เบิ่งเลยเขาเจ้าก็จะไปบอกเขาได้ว่าข้อยเว้า <laughs> ให้ข้อยเว้าในท่อน ข้อยก็หืนคือกัน หืนคือเจ๊นางเมื่อคืนข้อยก็จะนอนบ่หลับ คิดหาว่าสิข้อยสิเฮ็ดแนวใด ข้อยจั่งสิได้เบาะแสมาแล้วสิจับโจรได้ แล้วข้อยสิได้คำ 54 บาท แล้วก็ได้เงิน 100 ล้าน ก็นอนคิดอยู่ว่าเงินกูสิเอาเป็นเงินบ่ คันสมมุติว่าคำนี่กูบ่อยากพกไว้ติดโต เออ เอาเป็นเงินแล้ว เออ เอาไปเข้าธนาคารไว้นะคะ ความคิด ว่านางน่ะเป็นผู้จับโจรได้ค่ะ คิดไปเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อคืน <laughs> มีเอฟซีทักมาว่าทำไมนอนดึกจัง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าขยันเกินไปบ่คะ เมื่อวานนี่ขยัน ขยันค่ะ ขยันจนค่ำ นางก็ได้ ขยันไปขยันมา เมื่อวานน่ะมาจับงัวผูกกับปูมกับงัวอีกค่ะ นางโดดดงอีกนี่แหละค่ะ ส่วนลูกนางที่อันเอาเสือกผูกคออยู่นี่เลยกัน อุ้ย ความแหเนี่ยว่าแม่นมั่งค่ะ อันนี้น่ะนอนหมูกุดจูดอยู่ค่ะ บ่ได้ลุกกินหญ้านะคะ ปล่อยนางค่ะ ผูกให้นางลึงเสือก อย่าไปสงสารนางเถาะค่ะ ผูกให้มันลึงเสื่องย้อนหยังคะ พอดีเอาลงมาผูกหน้าจังซี่แหละ มื้อก่อนนางสีเอาลงมาแล้วแล่นหอบทง โอ้ย นางพออยากไห้อยากฮ้องพุ้นละค่ะ นางกำลังถ่ายคลิป นางอารมณ์ <laughs> เลยนอนเว้นอยู่เบิดมื้อค่ะ ประสาทนางขึ้น เฮ้ย ฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย โจรเอ้ยโจร มื้อวานเนี่ยข้อยน่ะไปอยู่ในป่าหน่อไม้นะ เจ้าก็บ่มาปล้นข้อย เจ้าสิเอาส่ำใดคำนะ ข้อยมีเป็นบ่อพุ้น ข้อยน่ะมีบ่อคำ พี่มาปล้นข้อยโลด เจ้าสิเอาคำแท่งหรือคำเหลว <laughs> มาปล้นถ้ำทองข้อยพี้ โอ้ย อุกอ่างทางใจเด้ โจรส่ำนี้แล้วก็เปิดหน้ามาเนี่ย โอ้ย ฉันก็สิยอมคือกันนะคะ พวกนี้ซิกแพคก็เป็นซิกแพค หาต้มตับต้มปอดต้มซั่วมึงเอ้ย มึงปล้นสามสี่เทื่อน่ะ มึงยังบ่พอบ่ โอ้ สามสี่เทื่อนั้นมึงน่าสิพอได้เลยนะคะ เบิ่ง คำ 54 บาท มันสิเป็นเงินเท่าไหร่บ้านเฮานี่ประมาณ โอ้ ล้านกว่าบาทพุ้นใดเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ล้านแปดบ่คะ ประมาณล้านแปดพุ้นแหละ เพราะว่าประเทศลาวคำตกอยู่บาทหนึ่ง 34,000 นะคะ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ เท่าไหร่คะ 3 5 15 โอ้ ล้านแปดกว่าๆ พุ้นนะคะ แต่บ่ฮู้เท่าไหร่ ส่ำนี้แหละค่ะ คิดคร่าวๆ เอาค่ะ <gasps> เจ๊นางเพิ่นว่าจัดเต็มไปเลยค่ะ ตำรวจฝั่งใดหรือฝั่งไทย หรือว่ามันหนีไปกบดานอยู่ฝั่งไทย กับตำรวจไทยจับได้ก็สิให้เขา 200,000 ค่ะ เจ๊นาง ข้อยบ่เอาหลายปานนั้นดอก ข้อยเอาแต่คำก็พอ เงิน 100 ล้านข้อยบ่เอาเนาะ เขาก็บ่ได้โลภมากปานใดดอก ข้อยพ้อนี่มึงโลด ข้อยสิจับมันได้แล้วข้อยก็สิจับมันถอดผ้าออก ดีด เอาละคันแข้ว เจ๊นางเว้าแล้วก็ทั้งตบไม้ตบมือ ทั้งเสีย ทั้งอันน่ะ มันตะอุกนำอหลีใด เว้าแล้วก็พี่น้องเอ้ย คันเป็นฝั่งไทยนี่บ่แม่นอวย บ่แม่นหยองนะคะ เรื่องเจ้าหน้าที่แบบ แม้แต่โจรลักเป็ดลักไก่ แต่ก็จับได้เบิดนะคะ จับเรียบนะคะ สิอยู่แจใด ซอกใด มุมใด ทันท่วงทันเหตุการณ์นั้นน่ะ มันก็ไคแล้ววะเนาะ พี่น้องเอ้ย เขาจึงสิได้เอิ้นว่าบ้านเมืองมีคือมีแปแน่ อันนี้บ่ ผู้ใดอยากตายก็ตายไปโลด เลยนำให้ บ่ ตายก็ตายฟรี ก็บ่ได้อึดค่ะ แล้วหลายเจ็บคอ <laughs> ว่าละฝากโจ <laughs> วันนี้ผมเป็นทัศน์แตกจับดีดีนะคะ จับค่ะ ได้กินน้ำเท่านี่จับค่ะ ขังอีกค่ะ คนในบ้านนี่ขัง 5 ปีพอค่ะ เด้ย คนฮู้ บ้านเจ้ามีบ่ อ่อยบ่ล่ะ บ้านหมู่นั่นกินเกินบ้านเกินเมือง ถืกกฎหมาย อยู่นี่นะ บ่ได้เฮ็ดหยัง บัดแนวอันที่เป็น พอไปจับก็บ่ไปจับ บ่ไปเฮ็ด มันหมายความว่าแนวใดเนาะ เห็นพ่อใหญ่เทพโยลงแล้วมื้อเช้านะค่ะ บัดนั้นคันเขาเว้าว่าบ่มีน้ำยาก็บ่ควรไปฮ้ายเขาดอกเนาะ มันแม่นอีหลีอะพี่น้องเอ้ย นางสีนี่บ่เคยหรอกค่ะ บ่เคยคิดว่าแบบว่าคำเว้าว่าเขาเว้ามาแล้วว่าเขาดูถูก เขาบ่ได้ดูถูก เขาดูแม่น <laughs> โอ้ย เอาแล้วก็ยังคิดต่อนะบักโจรนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย มึงกับน้องเป็นคนจบดี แต่เป็นหยังมึงก็บ่เป็นคนดีเนาะ เจ้าละเงือกคำนั่น เอาไปคืนเขาซะเด้ออ้าย เซาซา แล้วมาเป็นผัวน้องพี้ น้องสิเลี้ยงเจ้าเองดอก คำน้องก็มีเป็นบ่อพุ้น <laughs> อ้ายสิเอาจักคำ คำเบิดคืนก็ได้ เด้อ อย่าเฮ็ดเถาะ มันบ่ดี ตอนนี้อ้ายเขาบ่ทันจับอ้าย เขาปล่อยอ้ายซะก่อน จักหน่อยเพิ่นก็จับ เพิ่นฮู้โตเจ้าแล้ว เจ้าหนีบ่พ้นดอก เฮ็ดก็มาเจอเจ๊นางซ้ำ เบิ่งแหน่ ลาวด่าแม่น ลาวด่าอันลามว่าแม่นไฟไหม้ป่า โอ้ย ไฟไหม้ป่ากับไฟไหม้ป่าแบบเอาน้ำมันเทราดแล้วนะคะ โอ้ย ลาบลาบลาบ คำด่าของนางนี่ อุ้ย ว่าแม่นฟ้าแลบโลดค่ะ คักค่ะ คันเจ๊นางได้ว่าแหละ หลายผู้หลายคนก็อาจสิเห็นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เบิ่งไลฟ์สดกะ นางสีกะ คันแข้วค่ะ นอนบ่หลับกลางคืน นอนตี 1 ตื่น 6 โมงค่ะ ตื่นมาอีหยังคะ คือบ่นอนตั้ง 10 โมงนี่ ตอนนี้ 9 โมง 10 นาทีแล้วค่ะ เฮ้ย ฟังเบิ่งค่ะ ว่ามันสิเป็นจังใดคะ ภายในบ่ได้เฮิงนะคะ เพราะว่าก่อเหตุมาได้สี่เทื่อแล้ว ดึงไอ้หยังเพชรเขา ปล้นร้านทองเขา ก็ยังอยู่เวียงจันทน์อีกคือเก่านะคะ หรือว่าแนวใดคะ มันเป็นคนของไผ อยากฮู้อยู่ ส่ำนี้ซะก่อนสาค่ะพี่น้องเอ้ย เว้าหลาย เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะอีลิซี่ <laughs> ผู้ใดสิหามาบ่ให้ข้อยเว้าก็ขอเว้าหน่อยเด้อค่ะ มึงเก่งนะมึงมาปล้นถ้ำทองกูนี่ นี่กูพร้อม กูโฮมไว้อยู่นี่ โฮมให้มึงมาปล้นนี่ถ้ำทองกูนี่ เนาะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิเคี่ยนยายงัวอยู่แถวมื้อนี้แหละค่ะ เพิ่นส่วนนางอะไรกันนอนงอกคดหลอกกอดจอดอยู่ค่ะ ตายานะคะ บ่อยากสิแตกหญ้ากะ ติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าสูนคือนางสี นางสีบ่ได้สูนหรอกค่ะ ขอเว้าหน่อยนึง